โอ้ยป้า
อะไรครับ
ข้างหลังป้ามันมีชิงชักวันเอง
ชิงช้าแกว่งเองเหรอครับ
ข้างหลังไป
เฮ้ยเพื่อนๆทำไมชิงช้าแกว่งเองล่ะครับ อุ้ยมันแปลกมากเลยนะ ชิงช้าแกว่งเองได้ยังไงอะ อุ้ยน่ากลัวเพื่อนๆ
ซีโน่เรโอมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ป้าเอ๋พาน้องซีโน่กับน้องเลโอ มาที่สนามเด็กเล่นร้างนะครับ
ใช่ที่ซีโน่ซีโน่ไปนั่งตอนต้น
เขาบอกว่าที่เนี่ยมีเด็กหายไปนะครับเล่นเครื่องเล่นแล้วก็มีเด็กหายไป วันนี้ป้าเอ๋เลยพาน้องซีโน่กับน้องเลโอมาพิสูจน์ครับไม่มีใครกล้าเข้ามาเล่นเลยนะที่เนี่ย มีเราสองคนนะครับตอนเนี้ย เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันครับ เดี๋ยวเพื่อนๆตามน้องซีโน่เข้าไปเลยนะ
ไม่นะเราไม่หนีอะไรอ่ะ
แปลว่านกต้องเห็นอะไรแน่เลยครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยครับไม่มีใครเล่นเลยนะตอนเนี้ย ทำไมมันร้างแบบเนี้ยที่เนี้ย ระวังนะเลโอเดี๋ยวเราต้องสำรวจก่อนหรือเปล่าครับอย่าเพิ่งขึ้นไปนะเขาบอกเครื่องเล่นอันนี้แหละที่เด็กหายไปครับ น้องซีโน่ครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันครับ ระวังนะครับ น้องเลโอระวังเร็วๆ เจออะไรไหมครับน้องซีโน่
ไม่มีอะไรเลย
ไหนครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย น้องๆมีคราบเลือดด้วยครับ เกิดอะไรขึ้นนะ
ไม่เหมือนจริงมาก
มันเป็นคราบเลือดจริงๆนะ เข้าไปดูข้างในกันครับ
แม่แตกขนาดนี้เนี่ย
โอ้ ทำไมมันแตกแบบเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นครับ โอ้ น้องเลโออยู่ตรงนั้นนะอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ โอ้เราตอนนี้เรากำลังมุดเข้าไปข้างในนะน้องๆเจออะไรบ้างครับ โอ้ ข้างในลึกมากเลยนะน้องเลโอระวังนะอย่าเพิ่งเข้าลงไปนะ
เฮ้ย
ระวังนะครับ น้องซิโน่เห็นอะไรไหม
ไม่มีอะไร
เพื่อนๆตามน้องเลโอลงไปข้างล่างเลยนะ โอ้ระวังนะ โอ้ ลึกนะเนี่ย
เอ๊ะไปดูข้างบนก่อน
เอารอป้าด้วยเดี๋ยว อุ้ย โอ้ โหลงมาแล้วนะครับโอ้ย
เอ๋สไลเดอร์นี้ไม่มีอะไรเลยหรือว่าจะเป็นสไลเดอร์นั้นเพราะมันมี ปากคนอยู่
ไหนครับตรงไหน
ตรงนั้น
โอ้เครื่องเล่นตรงนู้นเหรอครับเดี๋ยวเรารอน้องเลโอด้วยครับ ไอ้เดี๋ยววิ่งเร็วครับรอป้าด้วย มีต้นไม้ใหญ่อยู่ตรงนี้ด้วยนะ ไปเจอตัวอะไรไม่รู้ว่าน้องซิโน่อุ้ยตัวอะไรครับเฮ้ยกิ้งก่า ทางเนี้ยเห็นไหมครับน้องเลโอ กิ้งก่าตัวใหญ่ด้วยนะครับเพื่อนๆ
ไอ้ตาสีฟ้าได้ไงเพื่อนๆจริงๆมันเป็นสีน้ำตาลนะสีเทาอันเนี้ย
แปลกมากเลยนะ ใช่แต่ที่นี่มีกิ้งก่าสีฟ้า
มันมาจากไหนไม่รู้
เดี๋ยวเราจะไปสำรวจเครื่องเล่นอีกอันหนึ่งนะ
มันมันมันเหมือนลิ้นมากเลย
ตรงนู้นเหรอครับ
ใช่มันเหมือนลิ้นน่ะ
อ่ะ
ป้าคะมันเหมือนลิ้นไหม
เหมือนครับ
แล้วก็มีตามีตา
โอ้ตรงนี้เหรอครับที่เหมือนลิ้นยาวออกมาน้องเลโอเขาบอกว่าเครื่องเล่นอันเนี้ยเหมือนลิ้นแลบลิ้นออกมานะครับเหมือนจริงๆนะน้องๆโอ้เครื่องเล่นที่นี่ไม่มีใครกล้าเข้ามาเล่นเลยนะเพราะว่าเป็นใช่เพราะเขาเล่ากันว่าที่เนี่ยเด็กหายไปหลายคนแล้วนะครับ ระวังกันนะครับเด็ก
เอ้ยป้า
ๆอะไรครับ
มันเหมือนป้ามันมีชิงช้าวันเอง
ชิงช้าแกว่งเองเหรอครับ
มันมันไป
เฮ้ยเพื่อนๆทำไมชิงช้าแกว่งเองล่ะครับ อุ้ยมันแปลกมากเลยนะ ชิงช้าแกว่งเองได้ยังไงอะ อุ้ยน่ากลัวเพื่อนๆ
น่ากลัวมากเลย
แล้วเราจะไปไหนกันดีครับ
ไปคนนี้อันนั้น เนี่ย
ตรงไหน โอ้โหนถึงเหรอ โอ้สุดยอดอะ โอ้โหพี่ซิโนทำได้ยังไงอะ
ป้าอย่าลองทำนะ
โอ้โหเก่งอะ โอ้สู้ๆโอ้ยน้องโอทำได้ไหมครับ โอ้ยเพื่อนๆครับเขาบอกว่าเครื่องเล่นอันนี้แหละที่เป็นเครื่องเล่นกินคนนะครับ
จริงเหรอ
ใช่
เราต้องขึ้นไปข้างบน
เดี๋ยวเราไปสำรวจอีกรอบนึงไหมครับ
โอเค
เมื่อกี้เราเจอคราบเลือดใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนอีกรอบนึง อ้าวพี่ชิโน่ขึ้นทางนี้เลยเหรอ
เอามันง่าย
อ่างั้นป้าเอกขึ้นด้วยนะ โอ้
ป้าเอกจะขึ้นได้เหรอ
สูงนะ เพื่อนตามมาเลยนะครับ
ไม่มีอะไรเลย
รอไปอีกด้วยครับ
เอ้ย ป้าเอ๋จับมือแล้ว
โอ้ขึ้นลำบากฮะ ว้าวจะถึงแล้วจะถึงแล้วโอ้ยจะถึงแล้ว โอ้ยถึงแล้วครับ
โอ้แล้วเสียงอะไรอะมาจากตรงนั้น
อีปลายเอกก็ดีนะ น้องเลโอได้ยินไหมครับ พี่ชิโน่ไปดูกันเลยครับ ระวังนะ
มาเลย โอ้ย
ใช่ใช่ตรงนั้นมีคราบเลือด
มันมันมันฮะ มันมัน
อะไรครับ
ขา
ไหน เฮ้ยอย่าจับนะน้องเลโอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยมีขาเด็กอะเลโอปล่อยปล่อยปล่อยรีบลงไปเร็ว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 รีบหนีเร็วเร็ว เพื่อนๆมีขาเด็กอยู่ไปเร็วๆเฮ้ยขาเด็กจริงๆด้วย น่ากลัวมากเลย รอไปแล้วอุ้ยรอมาด้วย น้องซีโน่ครับแปลว่าที่เขาเล่ากันว่าที่นี่มันมีเครื่องเล่นกินคนก็เป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับ
ใช่
งั้นเรารีบออกจากที่นี่กันเถอะ
เฮ้ยเด็กที่ไหนอะมายืนอยู่ข้างล่างใต้
ไหนครับ
ตรงนั้น
เพื่อนๆใครมายืนอยู่ตรงเนี้ยแปลว่าเขาตามหาขาเขาแน่เลยซีโน่เลโอ เฮ้ยซีโน่เลโอไปไหนอะ ซีโน่เลโอน้องๆครับนั่นมันหน้าเด็กที่ไหนครับ เฮ้ยใครอะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะครับ ไม่เห็นมีใครเลยอะ อุ้ยที่นี่มันแปลกมากเลยฮะมันประหลาดสุดๆเลยฮะน่ากลัวด้วย อุ้ยปาเอเห็นอีกแล้วหน้าเด็กที่ไหนครับ น้องๆครับเดี๋ยวเรารีบลงไปดูกันนะครับอุ้ยปาเอกกลัว อุ้ยลงทางไหนดีอะ อุ้ยลงทางนี้แล้วกัน อุ้ยเร็วๆอุ้ยน่ากลัวมากเลยครับ อุ้ยเดี๋ยวเรารีบลงไปดูซิว่ามีใครอยู่ไหมตรงเนี้ย มีไหม อุ้ยไม่มีใครอยู่เลยนะครับเพื่อนๆ ไม่ไหวแล้วครับน่ากลัวมากเลยครับเดี๋ยวไปเอไปตามหาพี่ซิโน่กับน้องเลโอครับ ซิโน่เลโอไปไหนเนี่ย น้องเลโออยู่ไหนครับ เอาไปตามหา เราต้องรีบออกจากที่นี่แล้วครับไปเร็วๆเพื่อนๆครับไปเอขอตัวพาน้องซิโน่กับน้องเลโอกลับบ้านก่อนนะครับที่นี่มันน่ากลัวมากเลยครับฝากช่องน้องซิโน่น้องเลโอด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องซิโน่น้องเลโอทำคลิปต่อไปนะครับ
บายบาย
บ๊ายบายครับเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าครับ ไปซิโน่เร็วเลโอ น้องเลโอไม่อยากกลับอ่ะงั้นเราปล่อยน้องเลโอไว้ที่นี่แหละ ไปมา เร็วเร็วเร็วซิโน่ไปเร็วๆวิ่งไปเร็วๆ